Mind&Nat
ไงชายเกิลี่
เฮ้ยบันน ฉันมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอ
เอ๊ะเธอวิ่งมาเธอก็เหมือนมีอะไรจะบอกเธอบอกก่อนสิ
นี่ฉันจะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงหมาแล้วนะฉันจะมีน้องหมาไว้เฝ้าบ้านแล้วฉันจะได้ไม่ต้องเหงาอะนะชายเกิล <laughs> อิจฉาแล้วสิที่บันนี่จะเลี้ยงน้องหมาน่ะ
ฉันไม่อิจฉาหรอก เพราะว่าสิ่งที่ฉันจะบอกก็คือฉันอยากเลี้ยงน้องแมว ฉันกำลังจะเลี้ยงน้องแมวแหละ
เฮ้ยฉันไม่ชอบเลี้ยงแมวแมวมันเจ้าเล่ห์แมวมันทำตัวเหมือนเราเป็นทาสมันไม่ค่อยสนใจเราไม่เหมือนหมานะหมานะสนใจแต่เรารักเจ้าของบันนี่อะเลี้ยงหมาก็เพราะอย่างนี้แหละบันนี่ไม่ชอบแมว
โอ้ยแต่ว่าชายก็จะเลี้ยงเจ้าแมวตัวนี้ให้มาคลอเคลียคลอเคลียชายเก้าตลอดเลย
หมายังไงก็ดีกว่า
แมวดีกว่า
หมาดีกว่า
แมวดีกว่า
หมาดีกว่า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 เอ้ยทำไมเราต้องมาทะเลาะกันด้วยเนี่ย
แมวดีกว่าแมวดีกว่า แมวดีกว่าแมวดีกว่าเออพอแล้วพอแล้วชายก็ว่า นะ ต้องให้ทุกคนช่วยกันตัดสินแล้วแหละว่าเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวดีกว่าน่ะ
ใช่ทุกคนเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวดีกว่าบันนี่โหวตเลี้ยงหมา
ชายก็โหวตเลี้ยงแมวชายก็รอดูคอมเมนต์ของทุกคนเลยว่าจะตอบว่าอะไรน่ะ
บันนี่ไม่สนใจหรอกฉันก็จะเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวอะแต่บันนี่จะเลี้ยงหมาเชอะ
โอเคโอเคฉันจะรอดูน้องหมาของเธอนะ
เฮ้อ
ฮะเชอ นี่ทุกคนชายก็จะจัดที่ตรงนี้ไว้ให้น้องแมวแหละหรือว่าให้น้องแมวอยู่ตรงนี้ดีนะชายก็ว่าน้องแมวอยู่ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ตอนกลางคืนก็ไปอยู่ในบ้านกับชายเกิล
แอบมอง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 
เอ๊ะ
แอบมองแอบมอง จะเลี้ยงแมวตรงนั้นเหรอเดี๋ยวจะมันนี่จะเอาหมามันนี่ไปกัดแมวชายเกิลให้
ชายก็แอบได้ยินบันนี่บอกว่าจะเอาหมามากัดแมวชายเกิลชายก็เก็บแมวเข้าบ้านดีกว่าหรือว่าชายก็จะเลี้ยงแมวโหดๆดีนะ
ก็บันนี่ไปซื้อหมาดุดุมาเลี้ยงดีกว่าไปแล้วไง
นี่ทุกคนชายก็ได้ข่าวว่าบันนี่จะไปซื้อน้องหมานะว่าแต่บันนี่จะได้น้องหมาพันธุ์อะไรมาน่ะคิดไม่ออกเลยว่าอย่างบันนี่จะต้องเลี้ยงหมาอะไร แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยส่องเราต้องส่องแอบดูแอบดู
ใช่ใช่เดินตรงต่อไปเลยเจ้าหมาดำ
เอ๊ะ
ใช่หมาดำเดินตรงไปตรงไป ใช่ตรงไปตรงไปตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เดินไปอีกเดินไปอีกแงบ้านวันนี้อยู่แถวนี้แหละเดินไปเดินไป โอเคเนี่ยหลังขวามือเนี่ยไปรอในโรงรถเลยละกันนะเดี๋ยวบันนี่วิ่งตามไปโอ้ยน่ารักมากเลยเจ้าหมาดำ
เฮ้ยบันนี่เลี้ยงหมาดำ
โอ้ย เชื่องมากเลยเนี่ยพูดได้ดั่งใจทุกอย่าง สมแล้วที่บันนี่ซื้อเยอรมันเชพเพิร์ดสีดำมานั้นเนี่ยเป็นหมาป่าโอ้ยน่ารักมากไว้เฝ้าบ้านมองนี่นี่หันไปมองนี่บ้านนู้นคือบ้านตรงข้ามที่คือบ้านศัตรูเรานะตอนนี้เขาจะซื้อแมวมาเลี้ยงนะหมาดำ ระวังไว้ให้ดีนะแมวมันจะมากัดหมานะอืม
บันนี่เธอเลี้ยงหมาดำเหรอ
วันนี้กินข้าวกันดีกว่าหมาด
เฮ้ย เฮ้ยถ้าบันนี่เลี้ยงหมาดำแบบนี้ชายก็ต้องรีบไปหาแมวมาแล้วแหละรีบไปร้านขายแมวเลยดีกว่า
อันเล่เข้ามาครับคุณลูกค้าวันนี้มีแมวจรแมววัดแมวพันธุ์มาขายกันนะครับคุณลูกค้าอยากให้คุณลูกค้าได้เข้ามาดูก่อนแมววัดเนี่ยเราจะแจกฟรีถือว่าเป็น ช่วยกันทำบุญทำกุศลให้กับสัตว์ที่อยู่อาศัยอยู่ในโลกเดียวกันกับเรานะครับได้บุญนะครับทุกคนอ้าวชายเกิลยังไง
เอ๊ะมองหน้าชัดๆมองหน้าให้ชัดหน่อย
หืม
เอ๊ะมองให้ชัด
มองหน้าชัดๆเข้ามาใกล้ๆสิ
โอ้ไม่ให้ชัดไม่ชัด
มองชัดหรือยัง ชัดยังชัดยัง
โอ้ ลุง
อ้าวชายเกิลหรอกเหรอโอ้ยก็คิดว่าใครที่แท้ใบมะกรูดไม่ใช่ตะไคร้นี่เองนะ
โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุงลุงเลิกขายไก่แล้วมาขายแมวแล้วเหรอ
อ๋อฉันคิดว่าเอาแมวมาปิ้งย่างก็น่าจะอร่อยเหมือนกันอ้าวไม่ใช่ใช่อะไร
เอ๊ะ โอ้เดี๋ยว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 
ไม่นี่พอดีทางวัดเนี่ยเขาให้ลุงอะช่วยเหลือคือ แมวอะที่วัดมันเยอะเกินไปใช่ไหมลุงก็เลยรับแมวพวกนี้มาเนี่ยเพื่อมาหาเจ้าของแต่ลุงคิดว่าเออตัวไหนที่เป็นแมวพันธุ์ลุงก็อาจจะ ขายเพื่อเอาเป็นกำไรไปทำบุญต่อส่วนตัวไหนที่เป็นแมวจรแมววัดเนี่ยที่แบบพันธุ์ไม่ค่อยดีอะลุงก็จะแจกฟรีไปเลยเพื่อที่จะถือว่าได้ทำบุญร่วมกันโอเคไหม
โอเคเลยลุงงั้นอย่างนี้ชัยก็เลือกได้เลยใช่ไหมน่ะ
เลือกได้เลยชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปเลย
โอ้แต่ว่าแต่ทำไมลุงอย่างกับรู้น่ะว่าชัยก็กำลังหาแมวอยู่พอดีเลยน่ะ
ลุงไม่รู้หรอกแต่ลุงมีเซนส์อ่ะนะ
โอ้โหเซนส์ลุงตรงเป๊ะเอ้ยงั้นชัยก็ขอดูน้องแมวของลุงหน่อยนะ
ไหนลองเลือกดูชอบตัวไหน
เอ
อ่า ดูได้เลยนี่ตัวนี้ชื่อน้องเขียวเจ้าตัวนี้เนี่ยไปตกบ่อน้ำมรกตมาก็เลยกลายเป็นสีเขียวอ่ะนะส่วนตัวนี้เนี่ยเจ้าแมวเทาแมวเทาตัวนี้ชอบล่าหนูจับดีมากตะปบทีเดียวเนี่ยหนูตายเลยนะ อันนี้เจ้าแมวเทาสอง ชื่อเจ้าชบาเจ้าชบาเนี่ยคือ ชอบเอาดอกชบามาทัดหูอ่ะนะ ลุงก็ไม่อยากจะพูดเยอะตัวนี้เจ้าหิมะ
อ๋อ
อันนี้เจ้าสิงโตขาว อันนี้เจ้าลายเสือแล้วตัวนี้เจ้าสิงโตทะเล ส่วนไอตัวที่นอนข้างหลังอ่ะอันนั้นเจ้าแมวน้ำ ส่วนไอตัวนี้เนี่ยชื่อเจ้าปากกว้าง ตัวนี้ก็จะดุหน่อยไม่ค่อยเข้าพวกกับใครตัวมันจะใหญ่กว่านิดนึงเพราะมันแย่งอาหารคนอื่นกินนะ
เอ้ยชายก็เริ่มได้ไอเดียแล้วในเมื่อบันนี่เลี้ยงเจ้าหมาดำตัวใหญ่ชายก็ต้องเลี้ยงเจ้าแมวตัวใหญ่ด้วยสิ เอาลุงเอาไม่กลัวแมวลุงไม่กลัวแมวหนีเหรอ
อ่า ไม่ใช่ อ่ะไม่หนีไม่หนีแมวพวกนี้ถ้าหนีก็คือ คนอื่นเอาไปเลี้ยงต่อนะน่ะไปแล้วเจ้าชบาไปแล้วเจ้าชบามานี่ก่อน
โอเคโอเค <laughs> ชายก็บอกแล้วว่ามันจะหนีโอ้ยชายก็เลือกได้แล้วลุงชายก็อยากเลี้ยงเจ้าปากกว้าง
เจ้าปากกว้างนี่รับไปเลี้ยงได้เลยมันดุมากเลยลุงก็คิดว่าเลี้ยงไม่ไหวอะนะชายก็เอาไปได้เลยเดี๋ยวลุงไปห้องน้ำก่อนนะ
เจ้าปากกว้างมาอยู่กับชายเกิลนะ ไปไปไปเดินตามชายเกิลมาเลย บ้านชายเกิลอยู่ทางนี้มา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 เจ้าปากกว้าง อุ้ยน่ารักน่า เออน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยน่ะ เออมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไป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 บ้านชายเกิลเลย เจ้าปากกว้างมามาเร็วเร็วเร็ว
อุ๊ยเจ้าหมาดำเจ้าหมาดำดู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 ชายก็ไปซื้อเจ้าปากกว้างมาแล้วตัวสีขาวแบบนี้น่าจะแพงแหละดีนะที่เราได้เจ้าหมาดำมาถูกตวงแค่5,000กว่าบาทเอง <laughs> แถมเจ้าปากกว้างดูสิโอ้ยปากกว้างเป็นโรคด้วยชื่อแมวชื่ออะไรชื่อเจ้าปากกว้างนะเจ้าหมาดำนะ <laughs> โอ้ยตัวก็เล็กให้ตายเถอะ
เอ๊ะ ฉันก็ได้ยินนะบันนี่ฉันได้ยินหมดเลยเธอพูดอะไรกับเจ้าปากกว้างของฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
อุ้ยเจ้าหมาดำเขารู้ได้ยังไงเนี่ยดูดิหมาดำของฉันไม่ชอบใจนะที่เธอ แมวของเธอเป็นตัวแบบนั้นน่ะ
โอ้ย
อุ้ยมันกระโดดไปแล้วอุ้ยหมาดำหลุดหมาดำหลุดหมาดำไม่จะไปอย่าไปทำอะไรเจ้าปากกว้างอุ้ยอุ้ยทะเลาะ
บันนี่ เฮ้ย ยาย โอ้ย บันนี่เธอดูแลหมาของเธอดีดีสิโอ้
ว้าว โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ บันนี่ เฮ้ย เธอทำอย่างนี้ได้ยังไงนะเธอปล่อยหมาดำของเธอมากินแมวฉันเหรอโอ้เจ้าปากกว้าง
เออ มันหลุดนะชายเกิล อุ้ยตายแล้วเจ้าหมาดำเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเฮ้ยตายเถอะ
โอ้ไม่ นี่ฉันไม่ยอมนะเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหเจ้าหมาดำเดี๋ยวโดนลงโทษเข้าบ้านไปก่อนอุ้ยตายแล้วชายเกิลฉันขอโทษเพราะที่ฉันคิดว่ามันอยู่ในรั้วนะมันกระโดดออกนอกรั้วได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วเจ้าแมวเธอหายไปไหนแล้วเนี่ย
ก็อยู่ในท้องเจ้าหมาดำเธอยังไงเล่า
อ้าวอยู่ในท้องแล้วชายก็ตายแล้วฉันขอโทษด้วยที่ฉันไม่ได้เลี้ยงให้มันโอเคแต่ฉันว่าเขาเลี้ยงอยู่ในรอบขอบชิดแล้วแต่ฉันไม่ได้ใส่สายจูงให้นะขอโทษด้วยชายเกิล
โอ้ยฉันยังไม่ทันได้เลี้ยงเจ้าปากกว้างเลยนะเจ้าปากกว้างของฉันก็หายสลายไปอยู่ในท้องหมาดำเธอเธอต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน ชายเกิลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปล้วงเจ้าปากกว้างจากในท้องให้
โอ้เดี๋ยว
คายออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมาดำ เจ้าหมาดำคายออกมาแล้วชายเกิลอ่ะเจ้าปากกว้างเธอเอาคืนไป
เอ๊ะ โอ้โอ้เจ้าปากกว้างเออเธอยังเป็นเจ้าปากกว้างของฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันออกมาจากท้องหมาดำเหรอ บันนี่
ใช่
เอ๊ะ
หมาดำมันสำลอกออกมาแต่ตัวมันเมื่อตะกี้มันกลายเป็นตัวใหญ่ด้วยนะมันนี่รู้สึกอุ้ยอุ้ยหมากับแมวอยู่ใกล้กันไม่ได้มันจะกัดกันอีกแล้วชายเกิลดูสิ
จัดการมันเลยเจ้าปากกว้างเอ้ยว้าว เย้ย เย้ย
ว้ายทะเลาะกันอีกแล้วชายเกิลให้ตายเถอะ โอ้โอ้โอ้คุมไม่อยู่แล้ว
โอ้ไม่
สองตัวทะเลาะกันแล้วอุ้ยเจ้าหมาดำฉันกลายร่างเป็นหมาฟ้าอีกแล้วโอ้โอ้เจ้าโซนิกโบ
โอ้ อุ้ย
อุ้ยตายแล้วตายแล้วชายเกิล
โอ้ฉันก็ว่าเออมันเรื่อง
เออ ฉันว่าเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่ควรที่จะให้อยู่ในขอบเขตในการดูแลของเจ้าของนะไม่ใช่ว่าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมชายเกิลเราอาจจะเป็นคนเลี้ยงมือใหม่ก็ได้ดูที่ทะเลาะกันใหญ่เลยนะ
ว่าบันนี่ชายก็ว่าเราควรแยกมันนะ
โอ้โอ้ ใช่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 
จับแยกด่วนแยกแยก
แยกแยกแยก แยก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  แยกแยก
เอา
แยก
แยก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 ง่าย
แยกออกมา ว้ายโดนลูกหลงเฉยเลย
เออไม่น่าเลย
ชายเกิลหมาฉันยังไม่ได้ฉีดพิษสุนัขบ้าเลยนะ
โอ้ฉันก็ว่าอีกไม่นานเราคงเป็นบ้าเหมือนกันน่ะ
ไงเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ต้องอยู่ในการควบคุมของเจ้าของนะไม่ใช่เอามาปล่อยปละละเลยแบบนี้นะ
เลี้ยงแล้วก็อย่าให้เป็นภาระของชาวบ้านนะ